เข้าได้ไหมอะ ไอ้เหี้ยเข้าได้ด้วยใครจะเข้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วแบกทำเหี้ยอะไรเนี่ยแบกทำไมอะ อ๋อเป็นก็เป็นกาชากิจกรรมโอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงหวยหวนจังวะ ทุกคนเฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยหูแตกไอ้เหี้ยอะไรอะเอ้าไอ้เหี้ยโดนผีหลอก เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่ subscribe แล้วก็กดติดตาม channel ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับ หายใจไม่ทันเอาเลยครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมแอร์ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM ให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับแอดมีประเทศเปิดใหม่อีกหนึ่งประเทศครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมมีชื่อว่าเซิร์ฟ REALLIFE CITY นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับที่แอดเนี่ยอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยนะครับใครที่มีเพื่อนมีแก๊งมีครอบครัวหรือว่าคนที่อยากหาประเทศลงอยู่เนี่ยลองมาดูคลิปนี้ครับแล้วก็ลองมาดูว่าในระบบเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมอย่างละเอียดแน่นอนนะครับผมโอเคครับแต่ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับและใครที่มาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยแนะนำว่าให้กดติดตามนะครับเพราะว่าช่องแอดเนี่ยนะครับจะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM แล้วก็ trick ต่างๆใน FiveM ที่จะอัปเดตเข้ามาในอนาคตด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าเซิร์ฟ REALLIFE CITY นี้เขามีจุดเด่นอะไรบ้างมีงานอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยเราจะมาเริ่มจากในส่วนระบบ whitelist กันก่อนนะครับเพื่อนๆเซิร์ฟนี้นะครับระบบ whitelist ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลแล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับไม่มีการสอบสัมภาษณ์นะครับแล้วส่วนต่อไปนะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ whitelist มาแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาในประเทศเลยนะครับซึ่งเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยนะครับผมและการแต่งตัวเนี่ยพวกทรงผมอะไรถือว่ามีครบอยู่นะครับแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้า mod ให้เห็นมากนักเนี่ยเช่นที่แอดแต่งชุดเนี้ยเพราะว่าชุดแบบว่าแฟชั่นอะไรอย่างนี้มันยังไม่ค่อยมีนะครับโอเคแล้วหลังจากเพื่อนครับเข้าประเทศเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะไปอยู่ที่ตึกเกิดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอดพาวาร์ปมาตรงนี้เพราะว่ามันเป็นแบบมีโลโก้มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆจะเกิดที่ตึกตรงนั้นนะฮะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนะครับก็จะได้ของมาประมาณนี้ครับทุกคนเงินในตัวเนี่ยก็จะมี หมื่น นะครับแล้วก็ไม่มีโทรศัพท์มาให้นะฮะต้องไปซื้อเองนะครับผมโอเคส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของปุ่มคำสั่งดีกว่าว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมีปุ่มควบคุมอะไรบ้างเริ่มจาก เอฟ หนึ่ง เมื่อกี้มันโทรศัพท์นะครับแต่ว่าแอดไม่มีนะครับผมก็เลยข้ามไป เอฟ สอง เลย เอฟ สอง นะครับจะเป็นกระเป๋าสัมภาระของเพื่อนๆนะครับกระเป๋าสัมภาระเนี่ยเปิดเร็วมากเพราะว่ามันไม่ต้องมีแอนิเมชันอะไรนะครับเนี่ยกดปุ๊บก็คือติดมือเลยไวมากแล้วส่วนต่อไปครับ เอฟ สาม ก็จะเป็น emote real life นะครับนี่เขาได้แต่ง emote ใหม่มาแล้วนะในเซิร์ฟนี้นะสามารถที่จะลองไปเล่นได้นะครับมี emote มี walking style มี mood นะให้เราเลือกอันนี้ก็จะเป็นในส่วน เอฟ สาม นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้เลยทุกคนแล้วก็ เอฟ แปด ตมเข้าออกประเทศนะครับ เอฟ เก้า ก็จะเป็นเมนูอุ้มแบบขี่หลังนะครับแล้วก็อุ้มแบบคิมิโนโตะด้วยก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็ เอฟ สิบ นะครับจะเป็นราคา Economy นั่นเองแต่เอ้ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเรากดปุ่มคำสั่งเนี่ยเซิร์ฟเนี้ยกดติดมือนะแบบมันกดง่ายไปหมดดูดิทุกคน เนี่ย คือมันตามมือมากอะดูดิ การกดคือทุกอย่างมันไวมากเลยครับ แอดก็อยากแนะนำนะ ส่วนต่อไปครับจะเป็นปุ่ม delete scoreboard นะครับ นี่คือ scoreboard ของประเทศก็จะมีในส่วนของแอนิเมชันนิดหน่อยเวลา pop up เด้งขึ้นมานะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้เลย รองรับสล็อตเนี่ยสูงสุดถึง สามร้อย สล็อตเลย แต่ว่ามีผู้เล่นน้อยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากหาประเทศลงนะครับเซิร์ฟนี้ก็แอดก็อยากให้ทุกท่านมาลงกันเยอะๆนะ ส่วนหน่วยงานเนี่ยก็จะมี สอง อย่างก็คือมีตลอกับหมอนะฮะสองอย่างสำคัญไม่มีช่างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกทีหนึ่งตรงนี้เนาะโอเคครับ และหลังจากนั้นครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ระบบปุ่มอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมจุดนี้คือ garage หลังตึกเกิดนะฮะหรือว่า garage กลางนั่นเองครับเพื่อนๆนี่เลยลักษณะประมาณนี้ครับ garage กลาง การตกแต่งก็นี่เลยนะครับจะคุ้นๆมือหน่อยนะอ่าแล้วข้างๆก็มีสระน้ำด้วยนะครับโอ้สระน้ำโคตรใสเลยแต่อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยโฟกัส วันนี้เราจะไปดูในส่วนของร้านค้ากันก่อนเพื่อนๆนะหลังจากที่เรารีวิวรอบตึกเกิดไปแล้วนะ มาดูร้านค้ากัน อันนี้เป็นร้านค้าครับเพื่อนๆ ก็จะมีของขายประมาณนี้เลยนะครับอ่าโทรศัพท์แอดยังไม่ได้ซื้อนะแอดซื้อเลยโอเคครับก็มีบัตรโอนรถมีบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไอ้พวกบุหรี่อะไรเงี้ยให้เพื่อนๆมาโฟกัสที่ซ้ายมือด้านล่างครับซ้ายมือด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของ ยู ไอ ของประเทศนี้นะครับจะมีโลโก้ประเทศเล็กๆนะครับแล้วก็มีเลือดมีเกาะมีอาหาร แล้วก็ค่าสมอง แล้วก็ระบบการหายใจนะครับก็คือเป็นค่าเหนื่อยออกซิเจนอะไรประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเซิร์ฟนี้มีค่าสมองเนี่ยเราสามารถจัดการมันด้วยการดูดบุหรี่นะฮะหรือว่าทำให้ตัวละครเราเนี่ยมีค่าความเครียดลดลงนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะต้องซื้อบุหรี่แอดจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับซื้อในส่วนของบัตรทำงานมาก่อนนะครับแล้วถ้าใครที่ยังไม่มีพวกแบบกล่องซ่อมรถอะไรอย่างงี้ก็ไปซื้อได้นะครับกรณีที่เราแบบว่าขับรถวิบากอย่างเงี้ยอ่ามันจะแบบว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับก็จะต้องซื้อกล่องซ่อมไว้สำรองด้วยเดี๋ยวต่อไปนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ระบบร้านค้าแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากิจกรรมกัน มาดูว่ามีอะไรบ้างอันนี้ระบบสุ่มกาชานะครับทุกคนเปิดเลยละกันห้ากล่องเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยรู้สึกจะมีเงินกับกล่องซ่อมอย่างเดียวครับเพื่อนๆโอเคสามร้อยอ่าเปิดต่อเลยนะครับระบบสุ่มกาชาก็ไม่ได้ไวนะครับปกติเลยไม่ไม่ไม่หน่วงไม่หน่วงถือว่าปกติเปิดไปกล่องซ่อมครับโอ้ดีนะกูไม่ได้ซื้อมาเรียบร้อยครับได้กล่องซ่อมแต่กล่องซ่อมเนี่ยไม่ไม่ค่อยอยากจะไปซื้อครับอยากได้กล่องซ่อมแม่งเสือกได้เงินมาอีกอะไรวะเนี่ยอ่ากล่องสุดท้ายแล้วเปิดเลยดูดีได้อะไรอยากได้กล่องซ่อมมาเอากล่องซ่อมให้หน่อยดูดีได้อะไรไอ้เหี้ยได้เงินนี่ฮาแดกกันเนี่ยอ่ะกล่องซ่อมโอเคนะครับทุกคนก็ได้กล่องซ่อมมาเรียบร้อยนะครับจำนวนสองกล่องนะเพื่อนๆแล้วก็ที่เหลือก็ได้เงินมาเก้าร้อยนะครับนี่เลยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับผมแอดก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมไปเบิกรถกันแล้วก็ดูรถผู้เล่นใหม่ด้วยแต่เซิร์ฟนี้เนี่ยแจกรถผู้เล่นใหม่ไม่เหมือนใครจริงๆนะเดี๋ยวลองดูนี่ครับนี่นี่คือรถผู้เล่นใหม่นะเว้ยทุกคนมันเป็นรถสปอร์ตในเกมเลยครับเห็นไหมคันมันอาจจะเล็กๆดูแบบว่าแม่งไม่ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยจะต้องเป็นรถซื้อนะครับราคา บางเซิร์ฟเนี่ยหลักแสนนะ แต่เซิร์ฟนี้เนี่ยแจกฟรีดูดิ เป็นรถผู้เล่นใหม่เลยทุกคน แล้วก็ต่อไปครับปุ่ม P เนี่ยอันนี้จะเป็นแผนที่ประเทศนะครับแอดเปิดไปหลายรอบแล้วแต่ลืมรีวิว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของประเทศนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูในส่วนของร้านขายรถกันก่อน เพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อจุด เอ เอฟ เค โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของร้านขายรถก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยๆพาแวบไปดูพวกหน่วยงาน แล้วก็ไปจุด เอ เอฟ เค ด้วยเผื่อใครอยากเห็นนะครับว่า เอ เอฟ เค เซิร์ฟนี้เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปเจอร้านรถเลยครับผม ไป let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงร้านขายรถไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สังเกตได้เลยว่ารถผู้เล่นใหม่คันนี้เนี่ยนะครับน่าจะโดนบีบความเร็วลงนะครับ ปกติเนี่ยรถคันนี้มันเร็วมากเลยนะ แต่ว่าตอนแอดขับเนี่ยเออมันก็เป็นรถผู้เล่นใหม่นะมันจะแรงอะไรมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแม่งเอาคันนี้ไปจกปูนโอ้โหตายเลยตอรอนะครับ ก็เลยอาจจะปรับโค้ดทำให้มันวิ่งช้าลงนิดนึงนะครับแอดรู้สึกเลยว่ามันหน่วงๆอ่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในร้านขายรถแล้วนะครับ เอาเป็นว่านี่ก็จะเป็นรถสำหรับผู้เล่นที่สามารถซื้อได้อ่ะเดี๋ยวแอดเลื่อนให้ดูเร็วๆเลยนะ ถ้ามีรถ mod ก็จะบอกนะครับ นี่รถทำงาน หกสิบ โล ประมาณนี้ อันนี้รถนั่งสี่ครับ รถครอบครัว นี่อู้ราคาแม่งก็เอาเรื่องนะเนี่ยสามแสนห้าเลยโอ้โห ถ้าราคารถแบบนี้สูงขนาดนี้เนี่ยเงินในเซิร์ฟน่าจะหาได้ไม่ค่อยยากมากครับ น่าจะไม่เกินมือผู้เล่นนะ เดี๋ยวต้องไปตัดสินจากพวกการฟาร์มงานอีกอะว่าเป็นยังไง อันนี้รถยี่สิบห้าโล อันนี้รถสปอร์ตนะครับ โอ้โห รถตำนานเลยเนี่ยคันนี้ โหสวยนะ อันนี้คันละล้าน โอ้โห แต่ฟอนต์เป็นสีเขียวแอนมองไม่เห็น อันนี้สามแสนห้าครับ อาร์ สามสอง วิ่งนี้รถอะไรฟูเรียอ๋อ นี่เจสเตอร์ เจสเตอร์ โหราคาแม่งแรงอยู่นะเนี่ย โอ้ทียี่สิบ โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้รถครอบครัวเหมือนกันนะครับ นั่งสี่ของครอบครัวเนี่ย พวกครอบครัวมันจะเป็นเหมือนรถ เอส ยู วี ป่ะ แบบมาเป็น family อย่างเงี้ย อ่า นั่งได้ อันนี้รถตู้ครับ ห้าสิบโล รถตู้มีคันเดียวนะครับ ใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย แอดจะพาแวะไปดูในส่วนของหน่วยงานก่อนนะครับ นี่เลยสองที่นะครับ ก็จะมีตอรอกับหมอนะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ย แอดก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมแวะไปดู eco นิดหน่อยนะครับ นี่ eco นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะย้อนมาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ตามด้วยจุด เอ เอฟ เค เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน่วยงานกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงหน่วยงานตอรอแล้ว เฮ้ย ตกแต่งทุกคน โอ้โห นี่เลย โอ้มีต้นซากุระด้วย โคตรสวย นี่เลยครับ อันนี้เป็นหน่วยงานตอรอนะครับ นี่ไหนๆมันมีตู้ เอ ที เอ็ม แล้วอะลองดูดีว่าแอดจะกดได้เปล่า เดี๋ยวลองดูครับ อยากเห็นระบบ เอ ที เอ็ม ในเซิร์ฟนี้ด้วยอะอ่า โอเค เปิด wallet เลย โอเค เมดแบงค์ โอเค กดลายนิ้วมือเข้าไปครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับ อุ้ย แล้วก็มีเงินให้ผู้เล่นด้วยอีกหมื่นนึงเหรอ แสดงว่าผู้เล่นมีเงินติดตัว สองหมื่นเลยป่ะ เพราะอันนี้มันมีหมื่นหนึ่งในตัวเรามีอีกหมื่นหนึ่งนะครับ มันจะแยกกันอะเซิร์ฟนี้แจกเงิน ยี่สิบเค เลยโคตรเยอะนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนระบบธนาคารนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแอดจะพาไปโรงพยาบาลกัน แล้วไหนๆเราก็จะผ่านลานกลางแล้วอะมาดูลานกลางนี่มีอะไรบ้าง ลานกลางไม่มีอะไรครับ ไม่มีตกแต่งเลยครับ ลานกลาง default ออนไลน์ออฟไลน์ โรงพยาบาลแต่งนี่หว่า เฮ้ย ใช่ป่ะ ใช่เฮียโรงพยาบาลแต่ง โอ้โห ข่าวจั๊ว ทุกคนข่าวจั๊วเลย อุ้ยเฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันไม่น่าใช่เจลว่ะทุกคนไม่น่าใช่ครับ ไม่ใช่ตู้ปลาด้วยเออเว้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลก่อนเลย โรงพยาบาลแต่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอะ มีหมอด้วยเหรอเฮ้ยทำไมไปเป็นโมเดลหมีวะแอดกลัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ อันนี้นึกว่าคนไม่ใช่อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับเพื่อนๆ ลองเช็คอินอ๋อนี่ไงท่านไม่มีอาการบาดเจ็บกลับบ้านได้ตกใจเชี่ยนึกว่าคนนะครับอันนี้ก็คือเราต้องเช็คอินก่อนนะครับพอเช็คอินเสร็จเนี่ยเราถึงจะสามารถนอนเตียงได้ครับโอเค pattern โรงพยาบาลแบบนี้ขอบคุณมากครับ ชอบจริงๆ pattern โรงพยาบาลแบบนี้บางทีเนี่ยเปิดไปวอร์ด A วอร์ด B เหี้ยงงเลยไปยังไงนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปพาแวะ eco เลยโอเคข้างหน้านี้เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นใน minimap วะปกติมันน่าจะต้องขึ้น minimap นะจุดขายอ่านี่ไงนี่ไงมี พี ซี ยืนอยู่โอเคปะ ไปดูกันไปดูกัน นี่จะเป็นจุดขายนะครับอ่าก็จะเห็นว่าเราเนี่ยนะครับสามารถขายได้แล้วก็ในส่วนทั้งหมดเนี่ยก็จะมีของทั้งหมดเลยแต่ว่าแนะนำว่าสำหรับผู้เล่นคนไหนที่ฟาร์มมาเนี่ยให้กดคำว่าสามารถขายได้ตรงนี้ครับแล้วมันจะขึ้นเป็นของที่เราขายแล้วเราก็กดขายได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยแวะไปเติมน้ำมันนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงปั๊มน้ำมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันระบบเติมน้ำมันเซิร์ฟนี้เป็นยังไงโอเคเติมน้ำมันเลย อ่าระบบการเติมเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแบบว่ากดแล้วก็ได้เลยครับไม่ต้องไปดึงหัวจ่ายโอ้แต่ราคาน้ำมันเซิร์ฟนี้ทำไมมันแพงยังวะ เต็มถังนี่เกือบสองร้อยเลยทุกคนดูราคาดิแบบว่าเยอะมากเลยนะนี่ฮะหมดไปสองร้อยห้าสิบห้าเต็มถังอะราคามันเยอะอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับงานที่เราจะขายได้เนี่ยแอดว่าน่าจะพอไก่เกลี่ยได้อยู่ครับแต่ว่าราคาน้ำมันแม่งแพงนะแอดก็ไม่แน่ใจว่าเขาอิงจาก โอ ซี มาด้วยเลยหรือเปล่าเนี่ยราคาน้ำมันแพงเนี่ยโอเค เอ เอฟ เค ตรงเมดแบงค์อารีนานะครับตรงนี้จุดนี้น่าจะคุ้นเคยอยู่ อุ้ย อันนี้ผู้เล่นเหรอ อ๋อผู้เล่นผู้เล่นทุกคน โอเคนะครับมีหกคน เอ เอฟ เค ตรงนี้สี่แสดงว่ามีอีกสองคนครับที่ไม่ได้แบบว่าไปที่อื่นก็คือตัวแอดนี่เองเดี๋ยวเราไปดูโต๊ะ craft เลยดีกว่า โต๊ะ craft อันนี้จะเป็นบัตรประกันนะครับก็จะมีอ่าตั๋ว real life เนี่ยสองร้อยนะครับส่วนแฟชั่นอู้แฟชั่นเยอะจังนายกเซิร์ฟนี่ชอบมาเวลแน่เลยดูดิอุ้ยทำไมเท่จังวะนี่แฟชั่นแบบนี้ก็มีทุกคน ถุงมือเท้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมไปดูในส่วนของที่แต่งรถนะครับอ่าเรายังขาดอีกอันนึงเออเดี๋ยวไปดูที่แต่งรถกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้แอดก็มาถึงจุดแต่งรถแล้วนะครับอ่าไปดูกันเป็นไงบ้าง โอเคขับเข้าไปได้เลยปะวะ ไม่แน่ใจอ่ะอ่าลองดู อ๋ออันนี้เป็นจุด repair car โอเคโอเคเดี๋ยวดูด้านในดิ โอเคครับก็เราสามารถแต่งรถได้เลยทุกคน แต่งได้เลยแบบไม่ต้องไปให้ช่างมาอะไรอย่างงี้ครับแต่งได้เลยเพราะว่าไม่มีหน่วยงานช่างนะเอาเป็นว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถแต่งรถในเซิร์ฟนี้ได้เลยครับแต่งด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีในส่วนของเฮ้ยบ้านผีสิงอะไรวะเฮ้ยไปดูดิไปดูดิไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบ้านผีสิงกันทุกคนพอดีเมื่อกี้จะเปิดดูชิงธงไงไปเจอบ้านผีสิงด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปเจองานบ้านผีสิงกันไม่รู้คืออะไรครับไปดูกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้ แอดถึงบ้านผีสิงแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยทำไมน่ากลัวจังวะ ทุกคนนี่คือจุดบ้านผีสิงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้ายังไงเหมือนกันว่ะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองไปดูเฮ้ยจะเจออะไรป่าวะอันนี้ทางเข้าป่ะ เฮ้ยทำไมปรับเป็น first person ให้กูอ่ะแอดโดนบังคับให้ปรับ first person ครับเชี่ยแล้วอุ้ยอุ้ยเชี่ยตัวอะไรลอยอยู่ข้างบนวะ ศพเป้าอ่ะอุ้ยเชี่ยกลางวันแสกๆกูโดนผีหลอกเนี่ยนะ เข้าได้ไหมอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้าได้ด้วยใครจะเข้าเนี่ย ใครจะกล้าเข้าวะอ่ะกูเข้าเลย อืมแม่งเอ้ยกูก็กลัวผีด้วยดิ โอ้โหทุกคนตายห่าละ โอ้ private back off อะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วแบกทำเหี้ยอะไรเนี่ยแบกทำไมอ่ะ อ๋อเป็นเป็นกาชากิจกรรมโอเคโอเค อุ้ยเสียงน่ากลัวมากเลย อ่ะเก็บเก็บอุ้ยนี่ไงเราจะได้กาชา โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงโหยหวนจังวะ ทุกคนเฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยหูแตกไอ้เหี้ยอะไรอะเอ้าไอ้เหี้ยโดนผีหลอกอุ้ยไอ้เหี้ยเป็นวิญญาณได้ด้วยเหรอโอ้โห ทุกคนตกใจไอ้เหี้ย โอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะน่าเล่นทุกคนน่าเล่นเซิร์ฟนี้ลองมาเล่นดูนะครับมีบ้านผีสิงด้วยโอเคทุกคนไอ้เหี้ยโดนผีหลอกชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้โหเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยใครตายเนี่ย ฆ่าหันศพทุกคน โอ้โห โหแล้วใครมันจะไปกล้าเดินวะ อันนี้ toilet เข้าได้ปะ เสือกเข้าได้อีกไอ้เหี้ย ห้องน้ำแอบไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างอะ โอ้ยโอ้ โอ้โห มันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นครับทุกคนโอเคทุกคน เฮ้ยเหลือศพอีกอันนึงอ่ะเฮ้ยเอายังชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองไม่ได้ไปเลย โอ้โหไอ้เหี้ยน่าไปไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมันมีหลายชั้นจังวะอะไรไม่รู้อ่ะ กูโดนผีหลอกไหมเนี่ย โอ้ยขำทำไมจ๊ะ โอ้ยกาชากิจกรรม โอเคโอ้โหโอ้ยหล่นลงไปชิบหายแน่นอนเลยอันนี้ห้องอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปอีกฟากหนึ่ง ดูนะครับมีอะไรบ้าง อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องเดาเลยไอ้เหี้ยนี่ตายเพราะอะไร โอเคห้องนี้มีอะไรปะ ห้องนี้ไม่มีครับ มาดิมาดิ กูมวยไทยนะสัตว์เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อกระจก ตกใจเงาตัวเองแล้วไอ้บ้าเฮ้ยเฮ้ยกระจกส่องเห็นตัวเองด้วยอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหใครแม่งแฟบจนตายวะตรงนี้ เขียนเดี๋ยวขึ้นข้างบนดิ ห้องสามศูนย์หนึ่งอุ้ยโอ้โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยนี่กินน้ำอัดลมท้องแตกตายเหรอห้องสามศูนย์หนึ่งเข้าได้ปะเข้าได้อีก โอ้โห เวนเอ้ยจิตรกรรมไอ้นี่ใครวะเนี่ยตามรูปโอ้โห ทุกคน เฮ้ยอย่าหัวเราะสิหัวเราะทำไมล่ะ อืมหัวเราะอีกแล้ว นิสัยไม่ดีนะเนี่ย เว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูโดนอีกแล้ว นั่นไงโอเคทุกคนฟื้นแล้วฟื้นแล้ว มันมีอีกชั้นหนึ่งป่ะ หรือมันสุดแค่นี้วะแอดก็จำไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ โอ้ โอเคครับน่าจะสุดแค่นี้ป่ะ อันนี้มันน่าจะเป็นทางลงแล้วครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าบ้านผีสิงก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับใครที่เข้ามาเนี่ยนะครับผมก็มาล่าท้าผีได้เพราะล่าท้าผีเนี่ยเราเราจะได้เอ่อในส่วนกาชากิจกรรมนะครับมาให้เล่นกันโอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมบ้านผีสิง มาได้เลยครับทุกคนโอ้แต่แอดกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วนะครับ จริงๆแอดว่ามันมีมันมีหลายชั้นนะเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับก็ลองมาเล่นได้นะครับบ้านผีสิง นี่เลยเขาปั้นโมเดลไว้ครับแล้วก็แอดได้กาชากิจกรรมมาทั้งหมดเจ็ดอันเออกูโดนผีหลอกมากูได้กาชามาเจ็ดอันด้วยพาเพื่อนเนี่ยนะครับไปลองฟาร์มงานสักงานนึงดีกว่าโอเคจะได้รู้ว่ามีงานอะไรบ้างเอาเป็นว่าเราไปงานอะไรดีวะ แอปเปิลไม้ไผ่เอาเป็นคริสตัลไหมคริสตัลอยู่ไหนอะโอเคเดี๋ยวไปดูงานคริสตัลกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ดูพวกระบบการ process ด้วยนะครับแล้วก็จะตามต่อด้วยเลเบลเลยนะเฮ้ยทุกคน ต้นไม้มันดูเยอะๆป่ะวะ ดูดิ เออเฮ้ยเขาเพิ่ม texture ต้นไม้เข้ามาดิอย่างนั้นทุกคนเพราะว่าแอดรับรองเลยแถวเนี้ยต้นไม้แม่งมาเยอะแบบนี้แน่นอนครับ อ๋อทางประเทศเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตในส่วนของต้นไม้เข้ามาด้วยครับ เออเพราะปกติเนี่ย จี ที เอ ห้า ปกติเนี่ย map พื้นฐานของมันเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีต้นไม้นะครับมันจะมีน้อยมาก แต่ไหนๆมึงจะเป็นป่าแล้วว่ะก็มีต้นไม้แบบนี้หน่อยก็ยังดีครับนี่เลย เขาก็เลยอัพต้นไม้มาให้ครับโอ้โหสะใจมากสะใจคนชอบต้นไม้แบบแอดเลยครับดูดิโคตรเยอะเลยโอ้โหนึกว่าแบบขับรถอยู่ในอุทยานแห่งชาติดูครับทุกคนโอ้โห ธรรมดาที่ไหนอ่ะ นี่เลยครับต้นไม้เยอะมากเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปคริสตัลกันเลยไหนๆก็มาถึงละ ไหนว่าคริสตัล โอเคถึงละ ไปฟาร์มเลยดูครับการฟาร์มงาน โอ้ฟาร์มงานก็ไม่ไวครับไม่ไวปกติเลย โอเคอันนี้โพคริสตัลครับเอ้ยรู้สึกว่างานที่ต้องโพเนี่ยมีแค่คริสตัลกับไม้เองนะที่เหลือน่าจะไม่ต้องโพหรือเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการที่เราอยากจะรู้เนี่ยแล้วเราจะต้องรู้ให้ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปงานที่มันไม่ต้องโพนะครับเจอที่งานกันเลยนะครับผมอันนี้เห็ดครับ อ่ะเก็บเห็ดเลย ไหนดูซิอ๋อทุกคนน่าจะแบบว่าเก็บแล้วขายเลยน่าจะไม่ต้อง process นะครับจะ process แค่งานสำคัญก็คือคริสตัลกับไม้ที่ต้อง process นะครับแต่ที่เหลือคือไม่ต้องโพเก็บปุ๊บขายเลยฮะแบบนี้โอเคแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อไปพาเพื่อนๆไปดูเลเบลดีกว่าว่าเลเบลเซิร์ฟนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอเลเบลกันเลยทุกคนเอาเป็นว่าถึงแดนไร้กฎหมายแล้วเลเบลโอเคไปดูกันเลเบลเป็นไงบ้างเฮ้ยเฮ้ยเลเบลแต่งเหรอ โอ้โหจะเหลือเหรอทุกคนโอ้ เลเบล คิดถึงจังเลย โอ้โห อันนี้ตู้เซฟผู้เล่นโอเคนะครับตู้เซฟอ่ะเดี๋ยวเราดูตรงอื่นเลยโต๊ะค้าอุปกรณ์อ่าบูปินไม้เบสไม้พูมาเชสแล้วก็ปากหลามอุ้ยอาวุธโอ้อาวุธเข้าแล้วนี่ไงอุ้ยอุปกรณ์เสริมอะไรอ่ะถังดำน้ำอ่ะลองดูมีแตกปะเนี่ยมีโอกาสแตกปะเนี่ยลองดู พอดีว่ายาปั๊มเนี่ยมันแบบว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับใช้เงินอย่างเดียว โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูยาเพิ่มเลือดอ่ะลองใช้ดู healing ก่อนพอดีแอดจะตายแล้วเห็นไหม กูโดนผีหลอกมานะครับโอเคหนึ่งพันขึ้นมาแค่นี้เหรอว่าไปรักษากับหมอไม่ work กว่าเหรอแล้วนี้บัตรทำงานดำโอเคคือเวลาเพื่อนจะทำงานดำเนี่ยก็คือเตรียมเงินมาสามหมื่นทำงานได้เลยนะครับจบแค่นั้นนะครับง่ายๆโอเคเป็นประมาณนี้นะครับอาวุธก็เข้าแล้วนะเซิร์ฟนี้แล้วตัวละครกูเป็นอะไรวะทำไมเดินเข้าไปข้างในเลยอะปีเตอร์ ปีเตอร์ทะลุกระจกเหรอ โอ้โหปีเตอร์นี่ไม่เบาเลยนะปีเตอร์ทะลุกระจกเนี่ยอันนี้มีอะไรให้เล่นบ้างไหมอะ น่าจะไม่มีฮะเพราะว่าแฟชั่นเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ปีเตอร์ใช้วิชาวาร์ปคือที่บ้านอย่างนี้ครับเพื่อนๆอันนี้เลเบลนะแฟชั่นเนี่ยจะอยู่ตรงที่จุด เอ เอฟ เค ที่แอดพาไปนะครับส่วนที่เหลือที่เลเบลนี้ก็จะเป็นพวกแบบอาวุธแล้วก็ขึ้นยาอะไรพวกนี้นี่ห่อศพได้ครับเคสลากศพใครอยากเล่นเล่นได้เลยอันนี้โต๊ะปรุงยา อะไรอ่ะโคเคนกัญชาได้ยาเอามาทำอะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้โต๊ะทำอาหาร โอเคอาหารจะได้ซูชิ ซึ่งซูชิเนี่ยเราก็มีแล้วนะครับน่าจะแบบอ่ะลองกินซูชิดิ กินทีเดียวแม่งขึ้นเต็มเลยหรือเปล่าวะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่แอดลองนึกดู อ๋อโอเคอ๋อซูชิเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้ค่าอาหารเนี่ยเต็มแล้วก็ค่าสมองเนี่ยลดลงไปเลยแต่เท่าที่แอดลองดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่จะเป็นในส่วนเลเบลนะครับผมก็น่าจะรีวิวครบแล้วนะครับในส่วนระบบต่างๆแล้วก็บ้านผีสิงด้วยมันจะนานตรงบ้านผีสิงนิดนึงส่วนตกปลาเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาตกปลากันได้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับเซิร์ฟนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ REALLIFE CITY เนาะใครสนใจนะครับทั้งในส่วนระบบการเล่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถมาเล่นได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลไว้ทางใต้คลิปแล้วกันนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้ตัวนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ